ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วัน พฤหัสที่ 10 มีนาคมนะก็จะเป็นโปรแกรมของทางฟุตบอลยุโรปเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยมีโปรแกรมของพรีเมียร์เข้ามาด้วยนะพรีเมียร์ลีกอัดมาอีก4คู่ในวันพฤหัสนี่นะก็เป็นโปรแกรมที่มันจำเป็นต้องแทรกมานะเพราะบอลอังกฤษนี่เลื่อนจากช่วงโควิดไปค่อนข้างหลายนัดนะแล้วก็จะมีบอลถ้วยในประเทศอีกบอลอะไรอีกหลายอย่างนะตอนนี้คือโปรแกรมว่างช่วงไหนต้องอัดลงช่วงนั้นเลยทีมที่ไม่ได้มีบอลถ้วยยุโรปก็ต้องมาเล่นช่วงกลางสัปดาห์อะไรประมาณนี้นะก็ต้องเล่นกันกลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์ทั้งหมดนะทั้งทีม ที่ได้เล่นบอลยุโรปแล้วก็ไม่ได้เล่นบอลยุโรปนะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนยูโรป้าก็มีมาเหมือนเดิมนะวันนี้ผมก็เลยเลือกมาเป็นยูโรป้า2คู่แล้วก็ทางฝั่งพรีเมียร์ลีก2คู่เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืน45นะเป็นทางฝั่งเซบีย่าเจอกับเวสต์แฮมอันนี้เป็นยูโรป้านะส่วน ตี 2:30 2คู่นะมีเซาท์แฮมป์ตันเจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็นอริชเจอกับเชลซีอันนี้เป็นทางฝั่งพรีเมียร์ลีกส่วนยูโรป้าคู่ดึกคู่ตี 3อีกคู่หนึ่งก็เลือกมาเป็นแอตแลนตาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวเวลา กดแล้วเราไปดูกันเลยว่า ผมจะเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอกในคืนนี้ วันนี้ผมเลือกคู่นี้นะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะเป็นคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันนี้เล่นกันที่บ้านของเซาท์แฮมป์ตันสนามเซนต์แมรี่เตะกันเวลาตี 2:30เดี๋ยวมาดูกันเลยคู่นี้มี ข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้าง เซาท์แฮมป์ตันนี่ก็อยู่ทางตอนใต้ของอังกฤษนะนิวคาสเซิลนี่อยู่ทางตอนเหนือนะวันนี้นิวคาสเซิลก็เดินทางไกลสักนิดหนึ่งนะ453กิโลดูอุณหภูมิวันนี้10องศาก็ถือว่าปกติแต่ว่าดูจาก กราฟิกนี้น่าจะมีฝนลงมานิดๆด้วยนะสำหรับคืนนี้ในทางตอนใต้ของทางอังกฤษมาดู Head to Head ของคู่นี้กันก่อน6แมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานี่เป็นเซาท์แฮมป์ตันชนะ1เสมอ1แล้วก็นิวคาสเซิลชนะไปได้ถึง4ครั้งเลยนะนัดล่าสุดนี่เจอกันที่บ้านของนิวคาสเซิลเสมอกันไป2-2ก่อนหน้านั้นก็มีนิวคาสเซิลชนะ 3-2 เซาท์แฮมป์ตันชนะ 2-0 นิวคาสเซิลชนะ 1-0 นิวคาสเซิลชนะ 2-1 แล้วก็นิวคาสเซิลชนะ 3-1 เรียกว่า6แมตช์หลังสุดนี่สถิตินิวคาสเซิลค่อนข้างดีกว่านะจะมีเสมอนัดที่แล้วนะก็เป็นช่วงที่นิวคาสเซิลกำลังแย่เลยนะช่วงสตาร์ทฤดูกาลที่แล้วสตาร์ทของฤดูกาลนี้นะก็มีเสมอกันไป 2-2 วันนี้มาเล่นบ้านของเซาท์แฮมป์ตันบ้างนะ มาดูตารางคะแนนก่อนตอนนี้นิวคาสเซิล ฟอร์มกำลังอย่างดีเลยนะ จากอันดับ 19 อันดับ 20 โซนตกชั้นนะตอนนี้ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะจากการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมจากการได้ตัวเข้ามาเสริมใหม่นะตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 14 ปลอดภัยสบายตัวแล้วนะอยู่เหนือโซนตกชั้นตั้ง 7 แต้มนะก็สบายๆสำหรับนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ก็ใครที่ลุ้นว่าโอ้โหทีมที่รวยที่สุดในโลกอย่างนิวคาสเซิลจะตกชั้นก็น่าจะสบายใจได้แล้วนะรอดนะและฤดูกาลหน้าก็ต้องมาดูว่านิวคาสเซิลจะเสริมทัพได้น่ากลัวขนาดไหนนะสำหรับนิวคาสเซิล ผมคิดว่านิวคาสเซิลน่าจะรอดแล้วล่ะฤดูกาลนี้ตอนนี้มันแข่งไป 26 นัดก็เหลืออยู่ประมาณ 12 นัดนิวคาสเซิลไม่น่าจะพลาดแล้วนะด้วยมาตรฐานทีมแล้วก็ฟอร์มของทีมในตอนนี้ส่วนทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านตอนนี้อยู่ที่ 9 นะก็อันดับกลางๆตารางนะมี 35 แต้มจาก 27 นัดชนะ 8 เสมอ 11 นะเป็นทีมที่เสมอค่อนข้างเยอะนะจะมีไบรตันกับเบอร์ลี่แหละที่เสมอเยอะกว่านะนอกนั้นก็น้อยกว่าเซาท์แฮมป์ตันหมดนะเซาท์แฮมป์ตันเสมอไป 11 นัดแล้วนะประตูได้เสียก็ติดลบนะติดลบ 7 ทางนิวคาสเซิลนี่ติดลบ 16 นะโอ้โหผลกรรมเก่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะช่วงก่อนหน้านี้แย่เลยนะอยู่ในโซนตกชั้นสำหรับนิวคาสเซิลแต่ตอนนี้ดีขึ้นมาเยอะแล้วตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับ 9 นิวคาสเซิลอยู่อันดับ 14 ในตาราง มาดูฟอร์ม 6 แมตช์ล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยเซาท์แฮมป์ตัน 6 แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 แต่นัดที่แล้วนี่โอ้โหเสียฟอร์มอย่างแรงเลยนะเซาท์แฮมป์ตันไปโดนแอสตันวิลล่านะเจอคูตินโญ่เข้าไปนะโดนไป 4-0 นะก่อนหน้านั้นมีชนะเวสต์แฮม 3-1 ใน FA ครับชนะนอริช 2-0 ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 เสมอแมนยู 1-1 แล้วก็มีชนะสเปอร์ 3-2 นะเรียกว่าโมเมนตัมกำลังดีเลยแต่ว่ามาโอ้โหนัดที่แล้วโดนหนักไปหน่อยนะเจอแอสตันวิลล่าอัดไป 4-0 ส่วนนิวคาสเซิลนี่จะบอกว่าเป็นทีมฟอร์มแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้สูสีกับทางลิเวอร์พูลกับทางแมนซิเลยใครจะเชื่อเนาะ6แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ 5 แล้วก็เสมอ 1 นะนัดล่าสุดเพิ่งอัดไบรตันมา2-1 ก่อนหน้านั้นมีชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-0 เสมอเวสต์แฮม 1-1 ชนะแอสตันวิลล่า 1-0 ชนะเอเวอร์ตัน 3-1 ชนะลีด 1-0 เรียกว่าเก็บมาเรียบเลยนะช่วง 6 แมตช์สุดท้ายที่ผ่านมาของทางนิวคาสเซิลแล้ว 6 แมตช์ล่าสุดเนี่ยที่เจอกันก็คือเจอกันกับพวกทีมตกชั้นเนี่ยก็เลยโอ้โหยิ่งฉีกช่องว่างในการหนีตกชั้นขึ้นมาเยอะเลยนะเจอกับทั้งเบรนท์ฟอร์ดเจอกับทั้งเอเวอร์ตันเจอกับทั้งลีดแล้วก็เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยนะก็ดีดหนีขึ้นมาอยู่โซนปลอดภัยเรียบร้อยแล้วสำหรับนิวคาสเซิลโอ้โหชนะ 5 เสมอ 1 ฟอร์มดีจริงๆสำหรับนิวคาสเซิล ประตูได้เสียของ 2 ทีมก็ตามนี้ เซาท์แฮมป์ตัน 33 แมตช์ยิงได้ 50 เสีย 47 นะ ส่วนนิวคาสเซิล 28 นัด ยิงได้ 30 เสีย 47 นะ ประตูเสียเท่ากันนะ แต่ประตูได้นี่ทางเซาท์แฮมป์ตันเยอะกว่านะ เพราะว่าช่วงแรกๆ ค่อนฤดูกาลเลยนะ ไม่ใช่ครึ่งฤดูกาล ค่อนฤดูกาลนี่นิวคาสเซิลนี่ตกระกำลำบากมานะ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นเอ็ดดี้ฮาวที่ฟื้นขึ้นมานะ จากดูจากโปรแกรม 6 แมตช์ล่าสุดที่ผ่านมาก็ได้นะ ชนะ 5 เสมอ 1 ดีจริงๆสำหรับนิวคาสเซิลในชั่วโมงนี้ เดี๋ยวมาดูตัวเจ็บตัวแบนก่อน ตัวเจ็บตัวแบนของทั้ง 2 ทีมถือว่าเยอะเลยนะ ทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนี่ตัวที่ลงไม่ได้ก็จะเป็นลีอันโกอเล็กแมคคาที่และก็นาธานเตล่านะลงไม่ได้เลย ส่วนตัวที่ต้องเช็คฟิตก็มีสำคัญเลยซาลิซูนะ แล้วก็เชนลอง แล้วก็ข่าวล่าสุดจะมีโบรจ้าด้วยนะที่ไม่สามารถจะลงสนามได้นะศูนย์หน้าตัวเก่งเลยนะ โบรจ้า ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลก็ตัวเจ็บตัวแบนไม่แพ้กันเลย ตัวเจ็บก็จะมีคาร์ลวิลสัน คีแลนทิปเปีย แล้วก็แมตต์ลิชี่ 3 ตัวนี้ก็คือเจ็บยาวอยู่แล้วนะ ที่มีปัญหาเพิ่มก็คือคีแลนคาร์กไอแซคเฮเดนแล้วก็จามาลลูอิสขึ้นเอาอย่างนี้นี่สันนิษฐานเลยว่าน่าจะเรื่องโควิดนะสำหรับ 3 ตัวหลังนะคีแลนคาร์กไอแซคเฮเดนแล้วก็จามาลลูอิส เดี๋ยวมาดู 11 ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามกัน ทางฝั่งเจ้าบ้านนะ เซาท์แฮมป์ตัน 4-4-2 นะโกเป็น เฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะเซนเตอร์แบ็กคาดว่าจะเข็นซาลิซูยืนลงมาคู่กับแยนเบนาเล็กนะ ทางฝั่งซ้ายเป็นวอลเกอร์ปีเตอร์ ทางฝั่งขวาเป็นลิฟราเมนโตนะดาวรุ่งทั้งคู่นะทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวา มิดฟิลด์ตรงกลางเป็นคู่เดิมนะโรเมอูกับเจมส์วอร์ดเพาทางฝั่งซ้ายเป็นเอลยูนูซี่ทางฝั่งขวาเป็นอดัมอาร์มสตรอง ข้างหน้าเป็นอาร์มสตรองคู่กับเชอดัมนะโอ้โหชื่อมันโต๊ดๆกันนะ มีอาร์มสตรอง2อาร์มสตรองแล้วก็เชอดัมอีกนะอ่ะไม่มีโบรจ้านะศูนย์หน้าฟอร์มฮอตนะวันนี้ก็เกมรุกน่าจะมีปัญหาหน่อยสำหรับทางเซาท์แฮมป์ตันส่วนทางนิวคาสเซิลมาในแผน 4-3-3 นะโกเป็นมาตินดูบราฟกาเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นแดนเบิร์นกับเลเซเลสแบ็กซ้ายเป็นแมตต์ทาเกตแบ็กขวาเป็นฮาเวียร์มากิโยมิดฟิลด์ตรงกลาง 3 ตัวสวยเลยนะเป็นโจลิตันจอนโจเชวีแล้วก็บูโน่กิมาไลส์นะได้โอกาสเป็นตัวจริงนัดแรกๆเลยล่ะนะข้างหน้า 3 ตัวนี่ ใช้ได้เลยไลอันเฟรเซอร์คริสวูดแล้วก็อแลงแซงแม็กซิแมงเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดให้เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะต่ออยู่ครึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดเรามาดูกันว่า Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนนะ อวยกันมาเยอะเลยนะที่คุยเมื่อกี้สำหรับนิวคาสเซิลผมยังชอบนิวคาสเซิลในชั่วโมงนี้นะโอ้โหดูจากฟอร์มหลังสุดนี่ ใจมันมานะกองเชียร์ก็มีความคึกนะนักเตะก็มีความคึก6แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ5เสมอ1ส่วนทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่ใช่จะแย่ซะจนเกินไปนะแต่ว่านัดหลังสุดนี้ดูไม่สวยเลยนะแพ้ไป4-0ผิดกับฟอร์มล่าสุดของนิวคาสเซิลที่ดีกว่าชัดเจนนะส่วนเซาท์แฮมป์ตันวันนี้แล้วยิ่งไม่มีศูนย์หน้าตัวหลักนะไอ้ทางโบรจ้านะก็น่าจะลดความน่ากลัวไปค่อนข้างเยอะเลยสำหรับเกมรุกของทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนิวคาสเซิลชั่วโมงนี้ผมมองว่าเจอใครก็ได้นะจะแพ้จะชนะจะเสมอมันเป็นไปได้หมดอะสำหรับนิวคาสเซิลแล้วนิวคาสเซิลเจอทีมที่ดูเมื่อกี้6แมตช์ล่าสุดเจอทีมกลางตารางเจอทีมท้ายตารางเนี่ยนิวคาสเซิลเก็บมาเรียบเลยนะเรียกว่านิวคาสเซิลช่วงนี้เจอทีมกลางตารางท้ายตารางไม่มีกลัวนะผมมองว่าวันนี้ราคาครึ่งลูกนิวคาสเซิลอย่างแย่เนี่ยคือเสมอผมมองเลยนะด้วยโมเมนตัมที่กำลังดีต่อเนื่องของนิวคาสเซิลเนี่ยอย่างแย่แค่เสมอนะและราคามาครึ่งลูกนะมุมของนิวคาสเซิลที่จะชนะก็มีนะวันนี้ผมเลือกทีมเยือนนิวคาสเซิลนะวันนี้เดี๋ยวมาดู3คู่ที่เหลือกัน เริ่มจากยูโรป้านะคู่เที่ยงคืน 45 ว่าเซบีย่าเจอกับเวสต์แฮมนะชื่อบอกอยู่แล้วนะเซบีย่าถ้วยนี้เป็นของเขาเลยนะยูโรป้านะวันนี้เซบีย่ามาต่ออยู่ครึ่งลูกเจอกับเวสต์แฮมคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันในฟุตบอลยุโรปนะฟอร์มของเซบีย่าล่าสุดเซบีย่าล่าสุดตอนนี้อยู่ที่2ในเวทีลาลีกานะเป็นรองเรอัลมาดริดทีมเดียวนะฟอร์มล่าสุดของเซบีย่าก็ชนะ5นัดนะชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้1นะส่วนฟอร์มของทางเวสต์แฮมนัดล่าสุดนี้ก็คือเพิ่งไปแพ้ลิเวอร์พูลมานะก็5นัดหลังสุดนี่ก็ชนะ1เสมอ2แพ้2ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยสำหรับเวสต์แฮมเซบีย่าตัวเจ็บ วันนี้เท่าที่เช็คดูก็จะมีไอตัวที่ซื้อมาใหม่นะอย่างเอริกลาเมล่าแล้วก็ทางมักซิยาวยังไม่พร้อมลงสนามส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมก็จะมีคูฟาวที่เจ็บอยู่แล้วแล้วปัญหาใหญ่ก็คือจาร์ลอตโบเว่นนะศูนย์หน้าตัวหลักเลยนะเกมลุกตัวหลักน่าจะมีปัญหาลงสนามไม่ได้ในนัดนี้นะโอ้โหมีปัญหาเยอะเลยสำหรับเวสต์แฮมทั้งคูฟาวทั้งจาร์ลอตโบเว่นนะแล้ววันนี้มาเจอกับถ้วยยูโรป้าเนี่ยไม่เคยกลัวใครนะถ้าอย่างสมมุติแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอ่ะเจ้าคือเรอัลมาดริดใช่ไหมถ้วยยูโรป้านี่เจ้าของยูโรป้าก็ต้องคือเซบีย่านะวันนี้เล่นในบ้านนะเจอกับเวสต์แฮมซึ่งฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วก็มีตัวเจ็บ2ตัวเป็นตัวหลักๆเลยนะเซบีย่านัดนี้เล่นในบ้านก็ น่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากนะแต่ก็คงไม่ถึงกับยิงขาดนะผมว่าน่าจะยิงเบียดนะ 2-0 1-0 2-1 อะไรประมาณนี้แค่นั้นนะแต่ว่าเชื่อว่าเซบีย่าเบียดเอาชนะได้แน่นอนสำหรับ คู่นี้นะเซบีย่ากับเวสต์แฮมเซบีย่าต่อครึ่งลูกผมให้ต่อทางเซบีย่าไปคู่ที่2ก็คุยไปแล้วเนาะเซาท์แฮมป์ตันกับนิวคาสเซิลส่วนคู่ที่3 ตี 2:30เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนอริชซิตี้เจอกับเชลซี วันนี้เล่นกันที่บ้านของนอริชนะวิคเลตโรดราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนเชลซีต่ออยู่ลูกครึ่ง คู่นี้เจอกันมาช่วงต้นฤดูกาลนะเป็นเชลซีอัดไป7-0นะเล่นกันตอนนัดนั้นเล่นกันที่บ้านของเชลซีนะเชลซีอัดไป7-0เดี๋ยวมาดูฟอร์ม5แมตช์หลังสุดก่อน5แมตช์หลังสุดของนอริชไม่ดีเลยนะก็คือ5แมตช์หลังสุดก็คือแข่ง5แพ้5เลยนะส่วนเชลซีเนี่ย5แมตช์หลังสุดนี่ ชนะ4เสมอ1แล้วนัดล่าสุดเพิ่งอัดเบิร์นลี่มา4-0นะแมตช์นี้ผมมองแล้วนอริชเนี่ยตัวเจ็บมีเยอะด้วยนะวันนี้ทั้งโอซานคาบักแล้วก็ทางฝั่งไอ้บิลลี่กิลมอร์นะทั้งมิดฟิลด์ตัวหลักแล้วก็เซนเตอร์ตัวหลักก็ไม่อยู่นะแล้ววันนี้เจอกับเชลซีที่ฟอร์มกำลังดีเลยนะ rotation ลงสนามมาได้หมดเชลซีจะมีเจ็บตัวเดียวตอนนี้ที่ลงไม่ได้ยาวๆเลยก็คือเบนชีเวลนะส่วนลิสเจมทางฝั่งขวาก็กลับมาแล้วข้างหน้านี่ rotation ได้หมดอ่ะทั้งพูลิสิตทั้งฮาเวตทั้งเมาส์ทั้งลูกากูทั้งแวร์เนอร์ลงมาล่าตะข่ายได้ทุกคนนะวันนี้ลูกแรกมาเร็ว3 4 5 6 7มีแน่นะสำหรับวันนี้นะนัดแรกยังโดนไป 7-0 นัดนี้ไม่รอดนะโมเมนตัมไม่ดีเลยสำหรับนอริชแพ้มารวดนะไม่ว่าเจอทีมแข็งทีมอ่อนนะแพ้มาหมดนะส่วนเชลซีนี่ชนะมารวดเลยนะ4นัดหลังสุดก็ไม่น่ารอดนะสำหรับนัดนี้นอริชก็ไม่น่ารอดนัดนี้ด้วยแล้วก็ไม่น่ารอดตกชั้นด้วยนะดูทรงแล้วไม่รอดแน่นอริชนะวันนี้เลือกต่อเชลซีไปลูกครึ่งก็ต้องต่อนะสำหรับเชลซีคืนนี้ นี่เชลซีต่อนอริชลูกครึ่งให้เลือกต่อทางเชลซีทีมเยือน คู่สุดท้ายตี 3เป็นฟุตบอลยูโรป้าครับเป็นแอตแลนตาเจอกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยในเวทียุโรปวันนี้ให้เจ้าบ้านแอตแลนตาต่ออยู่ครึ่งลูก มาดูฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีม5แมตช์ล่าสุดของทางฝั่งแอตแลนตานะก็ชนะ3แพ้ไป2นะแมตช์ล่าสุดนี่ไปแพ้โรม่ามา 1-0 นะส่วนทางเลเวอร์คูเซ่นนี่ดูจะดีกว่านิดๆนะ5แมตช์หลังสุดนี่ชนะ3เสมอ1แพ้1แล้วก็นัดล่าสุดนี่เพิ่งไปเสมอบาเยิร์นได้ 1-1 ถึงที่บ้านของบาเยิร์นเลยเรียกว่าฟอร์มดีใช้ได้นะสำหรับเลเวอร์คูเซ่น ส่วนตัวผู้เล่นเนี่ยตัวเจ็บที่สำคัญของทั้ง2ทีมเลยก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวสำคัญของทั้ง2ทีมนะทางฝั่งแอตแลนตาก็ดูวานซาปาตาเพิ่งหายเจ็บกลับมาก็เจ็บกลับไปอีกแล้วนะนัดนี้ลงสนามไม่ได้ส่วนทางเลเวอร์คูเซ่นพาทริกชิกนะกองหน้าตัวหลักก็ลงไม่ได้เหมือนกันวันนี้ก็ต้อง วัดเกมลุกกันที่ตัวสำรองแล้วนะแต่ผมมองว่าวันนี้แอตแลนตาได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะวันนี้ราคาครึ่งลูกเนี่ย มันมองยากนะเลเวอร์คูเซ่นก็ฟอร์มดีแต่ผมมองว่าแอตแลนตาเวลาเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวแล้วการที่ไม่มีดูวานซาปาตาเนี่ยมัน ไม่มีมานานแล้วนะเพิ่งกลับมาได้นัดที่แล้วแล้วก็เจ็บกลับไปอีกก่อนหน้านั้นก็คือฟอร์มพอเล่นกันได้สำหรับแอตแลนตาขุมกำลังยังอยู่ครบนะยกเว้นซาปาตาคนเดียวมิดฟิลด์ก็อยู่ครบกองหลังก็อยู่ครบนะ เชื่อมาตรฐานของแอตแลนตาเวลาเล่นในบ้านนะวันนี้ กัดฟันต่อเลยใช้คู่นี้ใช้คำว่ากัดฟันต่อคู่อื่นนี่มองสบายๆนะแต่คู่นี้ต้องกัดฟันต่อแอตแลนตาเพราะผมมองว่าเลเวอร์คูเซ่นนี่มาตั้งรับแน่ๆแหละแล้วก็รอโอกาสที่จะโดนนะถึงฟอร์มดีนะล่าสุดแต่ว่าเจอกับแอตแลนตาในบ้านเนี่ยไม่ง่ายนะวันนี้ผมเลือกเชื่อทางฝั่งแอตแลนตาเจ้าบ้านราคาครึ่งลูกเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีหนึ่ง4คู่ คู่แรกเซบีย่าเจอกับเวสต์แฮมเซบีย่าต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ต่อเซบีย่าคู่ที่2 SOUTHAMPTON เจอกับนิวคาสเซิล SOUTHAMPTON ต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ลองนิวคาสเซิลคู่ที่3นอริชเจอกับเชลซีเชลซีต่ออยู่ลูกครึ่งผมให้ต่อเชลซีคู่สุดท้ายแอตแลนตาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นแอตแลนตาต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ต่อทางแอตแลนตานะก็เป็นเซบีย่านิวคาสเซิลเชลซีแล้วก็แอตแลนตา4ทีมตามนี้เลยสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็สอบถามกันเข้ามาได้ส่วนคู่ที่ผมเอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีแล้วกันเนาะส่วนช่องทางในการติดต่อติดตามผมนะมีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมา ให้ดูเป็นประจำทุกวันเนาะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ